วันนี้นะคะนางบีพามาทำผัดกะเพราหมูนะคะ นี่เลยค่ะ หมูนางบีก็หมักเองนะคะ ตัวนี้นะคะสิเป็นหมูมาจากเทือกเขาเอลนะคะมูเจ้าขาเลี้ยงบนเทือกเขา <laughs> นะคะเบาไปนะคะ แล้วก็กะเพรานี้ก็เราเก็บมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ผักถึงได้แบบสวยๆงามๆอย่างสี่บักพริกนะคะมื้อเจ้าขาบักพริกนี่ก็มาจากแอฟริกาค่ะมื้อเจ้าบ่มีของอย่างที่แบบว่าธรรมดาเลยสักอย่างหนึ่งส่วนหมูนางบีก็หมักไปแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นผงชูรสนะคะบ่ว่าสิเป็นอัน โรสดีน้ำตาลนะคะซอสต่างๆนะคะมื้อเจ้าขานางบีหมักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หมักไว้ตะกี้นี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ พร้อมกับน้ำมันนิดหน่อยด้วยนะคะ ตัวนี้นางบีหมักเด้อเดี๋ยวมื้อนี้นางบีสิพาผัดกะเพรากันแบบเชะๆๆๆเร็วๆเลยนะคะมื้อเจ้าขากินอีหยังอีหยังจังซี่นะคะ อย่าลืมนะคะ B plus ของนางบีค่ะ มาจ้ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เอา เปิดไฟก่อนค่ะ นี่ ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ เราต้องใส่หลายค่ะ มันสิหลายไหมมันสิเป็นไขมันสะสม เด้อมันสิเป็นไขมันสะสมค่ะอันนี้เขาก็ จัดการ ตั้งกระทะน้ำมันให้มันห่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ B plus ราคาปกติหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทนางบีจัดโปรโมชั่นให้วันนี้ค่ะสามกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณเจ้าค่ะเหมาะสำหรับคนที่อยากเอาพุงออกนะผู้ใดที่มีพุงเด้อเอาตัวนี้ไปกินเลยค่ะเอามาต่อในเรื่องของการผัดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่บักพริกก่อน บักพริกจากแอฟริกานะคะสั่งตรงมาโดยตรงค่ะคุณเจ้าค่ะ บ่จักเม็ดดอก สั่งตรงเอาเอามาค่ะกล้องขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะยังมีใส่เข้าไปเลยนะคะ ป๊าบ อย่าจามเด้อสั่งกล่องเด้อ สั่งวิดีโอ ไอ้สติ๊กคนเด้อนี่เป็นคนไทยให้เป็นยังไงเนี่ยไอ้ นี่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  ต้องเซ็กซี่นะคะคุณเจ้า
อย่าใส่บักพริกหลายเด้สิเป็นเผ็ดมาก
มันสิเผ็ดมากก็น่าละผัดกะเพรามันก็ต้องเผ็ดได้ละไอ้
เออเป็นเผ็ดเป็นเผ็ดบ่เผ็ดบ่แซ่บ
ผัด แซ่บ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บอีหลีอันนี้นะคะคือเราจะต้องผัดให้พริกมัน สุกพริกผัดให้พริกมันเหลืองๆนะคะ แล้วเราก็เตรียมหมูนะคะมันเจ้าขาเตรียมหมู จังสี่เออเดี๋ยวอะ
หมู
หมูใส่ลงไปค่ะ จังสี่เลย เนี่ยถูกต้องแล้ว นี่ผัด ผัดไฟแห้งโพด ยังบีลดไฟลง คือจามละอ่ะคือไอ นี่นะ สี่นะคะแล้วนางบีก็ไม่ได้ปรุงอย่างเพิ่มเนี่ยวิธีการทำไมนางบีถึงหมักหมูแล้วไม่ใส่เครื่องปรุงตามไปอีกนะคะมิเจ้าขานั่นก็คือหมูมันจะได้มีรสชาตินะคะ เจ้าขาที่ได้แบบเขาเนื้อเขาหนังอย่างจังสี่เลยเห็นไหมเออจังสี่นะคะ ใครที่ชอบผัดกะเพราแบบแห้งๆนะคะมิเจ้าขาก็ไม่ต้องเติมน้ำก็ได้ ส่วนใครที่ชอบแบบว่ามีน้ำแน่คลุกพริกเอาไว้คลุกกับข้าวกินแน่สักหน่อยนึงก็เติมน้ำลงไปก็ได้ค่ะ หรือผู้ใดแบบว่าบ่มั่นใจว่าหมูมันสิสุกแท้หรือบ่แท้จังสี่นะคะก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ มันมีขอเติมแน่สักหน่อยนึงนะคะนิดเดียว
ใส่น้ำบ่
พอ โอ้ผัดเองคิ้วเองนะคะบัดนี้ ใส่เข้าไปหน่อยนึงค่ะ นี่จังสี่ เห็นปะ นี่ อย่าลืมนะคะ บีพลัสของนางบีสมจอยนั่นเองสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องแบบว่าตื่นขึ้นมายังเศร้าว่าขี่กระเทือต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะมุเจ้าขาต้องเป็นส้มจ่อยของนางบีตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากเอาพุงออกอย่างเดียวค่ะมุเจ้า นี่ผัดให้สุกเด้อมุเจ้าเด้อจะสิกินหมูดิบเด้อสิท้องเสียเด้ สี่ไหม อืม เพิ่มไฟขึ้นอีกสักหน่อยนึงก็ได้ค่ะ
ใส่ไฟแห้งๆเด้
ใส่ไฟแห้งแม่เติบได้ละอายตัวนี้ไหมนี่เห็นบ่ แซ่บ
จะแซ่บเด้ สิกินเบิด
หิวละติ
เออ
นึงหันคือบอกว่านึงหันคือว่าบ่หิว
เออ สามสิบนาทีเร็วบ่หิว
เออ
นาวหิวแล้ว
ตอนนี้หิวแล้ว เฮ้ยดอกคนนี้อย่างจังซี่เอามือเจ้าขาเบิงนึงหันนะคะฟังวิดีโอเพิ่นบอกว่านึงหันบ่หิวแม่นบ่ ตอนนี้เป็นยังไง
หิวแล้ว
หิวหลายบ่
มาสิใส่อยู่ปากเด้
ป้าสิกินหมูดิบแล้วแบบนี้เอาเอาไอ้ลองเฮ็ดตัวนึงเบิ่ง
เชฟสติ๊ก
เชฟสติ๊กนะคะบัดนี้
เชฟบักเปาะ
ฮะ
เชฟบักเปาะ
เชฟบักคอ
เอามาผมซื้อแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว
หนึ่งกล่อง
ป้าใส่แล้ว ปิ้นแม่ปิ้นผัดผัดผัดปิ้นผัด
กู กูให้กับตัวไห้เมีย ไข่ก้อนกอง เห็นบ่
เออเฮ็ดดีๆเด้อมันสิเหี่ยวออกจากกระทะเด้อบักคอเด้อ
อยากให้เจ็ด
ปาติโทเอาลองเบิ่งดู เอาละคุณเจ้าค่ะก่อน ว้า
เฮ้ยอยู่ฝรั่งเศสเห็นเจมตีเด้
เฮ็ดจังไดก็ขออีกรอบนึงดู ว้า บักเสพไง อุ้ยดอกใกล้ที่สุกแล้วค่ะหมู หมูหมูจะสุกเร็วนะคะมันจะขาหมู
ใส่บางที
ใส่แบบพริกหลายมากจะแซ่บหลายมากได้ละอาย
ใส่อีกอย่างอีก
ตั้งสีสุกแล้วเดี๋ยวจะใส่กะเพราแล้วนะคะสุกแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ หมูสุกแล้วค่ะเพราะว่าหมูมีหั่นไม่ได้หนาขนาดนั้น นี่ ต่อไปนะคะสุดท้ายของเรานั่นก็คือกะเพราตัวนี้เองค่ะโค้ยเข้าไปค่ะ นี่โค้ยเข้าไปกะเพราของเราก็เก็บจากสวนข้างบ้านมานะคะไม่ใช่ค่ะบนเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ไม่อยู่ก็เราเลยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย แม่นกะเพราของนางบีนี่ค่ะ เป็นตะกินบ่
พรีเมียมมาก พรีเมียมมาก
พรีเมียมจริงๆค่ะ
หมูมาจากไหน
หมูมาจากพูดละที่ยังนึงหั่นเทือกเขาเอล เลี้ยงอยู่บนเทือกเขาพวกนี้ นี่นะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเอาจานก่อน ผ่าก่อนข้าวนึง
ที่ใส่จาน
นี่ค่ะมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคุณสวยมาแล้ว
มาค่ะเดี๋ยวนี่สิ ตักใส่จานเด้อบัดนี้เด้อ นี่เลยค่ะ ปาด สนับสนุนโดย ส้มจ่อยของนางบี
อืม สวยบ่มูเจ้า
สวยแล้วเนาะเป็นตะกินเป็นตะแซ่บพร้อม
นี่
อย่าลืมนะคะมิเจ้าขาใครที่ชอบกินของมันของทอดของผัดอะไรแบบนี้นะคะน้ำมันเยอะๆอย่าลืมตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยตัวรีดไขมันอย่างดีเลยค่ะพี่เจ้าขา บีพลัสของน้องบีจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ จากหนึ่งกล่องราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทพิเศษวันนี้เลยค่ะสามกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะฝากไว้ค่ะ